บักคำ
สวัสดีครับบ่าวหมอลำทำซอย Channel ครับรายการหมอลำพาเลาะครับพี่น้องครับ มื้อนี้เอาเครื่องมาซอยงานศพเพิ่นครับแล้วเพิ่นก็ ทำบุญพร้อมนะครับในคราวเดียวกันเลยนะครับ บ่าวหมอลำเอา เครื่องเสียงชุดน้อยๆครับมาซอยงานเพิ่นนะครับเปิดบุญครับพี่น้องครับ ใส่ เสียงกลางอยู่สองใบครับพี่น้องครับเบียดสองใบครับ ใส่เป็นท่านเดียวครับใส่ฮอนพร้อมครับพี่น้องครับ อันนี้บ้านเจ้าภาพครับพี่น้องครับ อันนี้ เอฟ ซี ครับพี่น้องครับ เช วันนี้ตั้งตั้งตัวไว้สองจุดครับพี่น้องครับ จุดหนึ่งก็อยู่ปรำพิธีครับ จุดหนึ่งอยู่ปรำพิธีเพิ่นนะครับ อันนี้เป็นงานบุญนะพี่น้องเด้อนะครับจุดงานบุญครับจุดหนึ่งอยู่ครับ ปรำพิธีนะครับก็มีเวทหน่วยหนึ่งนะครับกับเสียง กลางแหลมอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ตอนนี้เจ้าภาพเพิ่นก็ ไหว้เปิดเพลงไปจะเข้าเนี่ยยังติดตัวสั่น นะครับ สนิทประมาณนี้ครับพี่น้องครับ
ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน และหน้าที่การงานที่ดูแข็งขัน ช่วยใครและใครมีความสุข ช่วยใครเขาคลายทุกข์ใจ
เดี๋ยวไปเบิ่งทางครัวครับพี่น้องครับ
คงขยันเกินไป จนลืมว่ามีใครคนหนึ่ง ที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่ง
อันนี้เจ้าภาพครับพี่น้องครับ
เขาแค่รอ
อันอันอันนี้แม่ครัวผู้เต้น ผู้เต้นอยู่ว่าไงครับ
ฮะ อะไรลูก อันนี้แม่ยา
อ๋อเสียดยังนี่ครับแม่ครัวครับ
ฮะ
เสียดยังนี่
อันนี้จะทำของหวานนะลูก
จะจะทำของหวานเฮ็ดหรือยังครับ
ไอ้สาคูไปดูเจ้านู่นลูกอันนี้แม่กำลังหั่นใบเตยนะจ๊ะ
อ๋อเสียสาคูไว้ใส่ตักบาตรมื้อเช้า
จ้าจ้าไอ้อะไรไอ้นู่นนู่นไปดู ไอ้สาคูกำลังต้มวันนี้แม่ยากำลังหั่นใบเตยก็ทำน้ำเชื่อมอยู่
มื้อนี้พระเนตรบุญครับมื้ออื่นก็สิเป็นทำบุญตักบาตรครับพี่น้องครับ ทำบุญตักบาตรเพิ่นก็สิมีเป็นอาหารนะครับเป็น ของหวานนะครับไว้
ต้มสาคูอยู่
ไว้ถ้าถวายพระแล้วก็เลี้ยงพี่น้องนะครับนี่เป็นวิถีชีวิตนะครับของชาวอีสาน นะครับพี่น้องครับ พี่กับแม่ครัวเพิ่นกำลังเตรียม เตรียมอาหารไว้มื้ออื่นครับเป็น เป็นของหวานนะครับมื้ออื่นครับ
อันนี้อันนี้คือ ไอ้พวกนี้จะซุปมะเขือ
อ๋อมีส้มมะเขือพร้อมไหม
ครับครับ
แม่ครัวนี่เมาป่ะครับ
ฮะ
แม่ครัวนี่เมายังครับ
ยังไม่เมาเลย
ยังยังไม่เมาครับ
โอ๊ยทำไมพูดแบบมันรู้
โอ้แม่ครัวมันว่ากันเมาแล้ว
ยังยัง
แต่เมามันก็เฮ็ดเวียกให้เขาครับ อันนี้มันเดี๋ยวไปเตยนะครับไป
เออไปไปต้มน้ำเชื่อม
ไปใส่ใส่หวาน ต้มน้ำเชื่อมใส่หวานครับเพิ่มความหอมเพิ่มความหวานนะครับ
โอ้
สาคู
โอ้ยนี่อะไรมาสัมภาษณ์หรือสัมภาษณ์
ลุงพลอันนี้ป้าแตนอันนั้นลุงพล
อันนี้อันนี้ก็ทาง
อันนี้อันนี้บ่แม่นลุงพลหรือลุงเฒ่าได้บัดนี้
ต้มน้ำเชื่อม
บัดนี้ลุงเฒ่า
ลุงพลขี่รถหนีบนมาเอิญเมียบ้านบ่เมีย
หวี
อันนี้เป็นวิถีชีวิตของอีสานเฮานะครับพี่น้องครับ เพิ่นทำบุญมื้อนี้นะครับเป็นมื้อบุญนะครับมื้ออื่นเพิ่นก็สิทำบุญตักบาตรนะครับ
อันนี้ก็คือข้าวต้มเด้อ
เป็นมื้อสุดท้ายของงานบุญนะครับ
ต้มใหม่
เขาหลอกลวงตัวนั้น
ก็ดูวิธีของเราเต็มละเอียดอยู่
ข้าวใหม่ข้าวต้มใหม่ เอาก็มาใหม่ยังไงคอยสิออกมาเที่ยงน้ำนี่ต่อยอันเฮ็ดใหม่อันควนตุ่ม อีต่อยมาเบิ่งแกงให้มันมันจะใหม่
นี่
เอาไปแล้วครับแม่ครัวสิตีกันแล้วครับ ผมไปแล้วครับ เอาครับคลิปนี้ไปสำนีสักวันนะครับเด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ